พระอริยสงฆ์รูปที่สิบแปด พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสมฺปนฺโน วัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พระเดชพระคุณ พระหลวงตามหาบัวญาณสมฺปนฺโน พระอริยเจ้าผู้สามารถทำประโยชน์ใหญ่ให้แก่ชาติและพระพุทธศาสนา ท่านเป็นทายาทธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ปฏิปทาถอดแบบมาจากผู้เป็นพระอาจารย์ไม่ผิดเพี้ยน ท่านเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ยิ่งใหญ่ด้วยบุญบารมี เป็นมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค เป็นศักดิ์ศรีและเกียรติยศประดับวงพระพุทธศาสนาได้อย่างสง่างาม ปฏิปทาและคำสอนของท่านก็หาผู้ใดเสมอเหมือนได้ยาก ท่านจึงเป็นที่ยอมรับของพระอริยคณาจารย์น้อยใหญ่และประชาชนทั่วไป สังฆรัตนะอุบัติขึ้น ให้แสงสว่างแก่โลกปัจจุบันแล้ว พระราชา ผู้ทรงทศพิธราชธรรม ทรงอุปถัมภกยกยอพระพุทธศาสนาแล้ว ธงทิวแห่งพระป่าช่วยชาติ ถูกยกขึ้นโบกสะบัดทั่วสยามประเทศแล้ว ธรรมเพรีกึกก้องปานว่าเสียงฟ้าคำรามย่ำทั่วปฐพีมณฑลไทยแล้ว สายทานแห่งความกรุณา มหาทานอันยิ่งใหญ่ ได้หลั่งรินทั่วแผ่นดินไทยแล้ว ดอกบัว คือดวงใจสาธุชนเบิกบานแล้วเพราะได้รับแสงศูนย์คือพระสัทธรรม พระบรมศาสดาตรัสไว้ว่า เมื่อดวงอาทิตย์อุทัยอยู่ ย่อมส่องแสงเงินแสงทองรำไรชั้นใด ความที่มีกัลยาณมิตรคือพระอรหันต์ ก็เป็นตัวนำเป็นเครื่องหมาย แห่งการเกิดขึ้นของทางชีวิตอันประเสริฐฉันนั้น พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัว ญาณสมฺปนฺโน อายุเก้าสิบปีพรรษาเจ็ดสิบเกิดเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคม พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เป็นบุตรของนายทองดีและนางแพงศรีโลหิตดี อุปสมบทณวัดโยธานิมิตร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ในวันที่สิบสองพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูประหลัดอ่อนตาเขมังกโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้ แปดสิบสอง ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระวิปัสสนาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน จาริกธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือ ได้กล่าวคำทำนายด้วยอนาคตังสญาณ ถึงพระมหาบัว กะเหล่าสานุศิษย์ว่า ในอนาคตการพระมหาบัว จักทำประโยชน์ใหญ่ให้แก่ประเทศชาติและพระศาสนา ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระมหาบัว ญาณสมฺปนฺโน อายุ สามสิบเจ็ด ปี พรรษา สิบหก ได้ประสบธรรมปีติอย่างใหญ่หลวง ถึงการประหารกิเลส หักกงกรรมแห่งสังสารจักร เป็นสังฆรัตนะอุบัติขึ้นให้แสงสว่างแก่โลก ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำ เดือน หก เวลา ห้าทุ่มตรง บนหลังเขา ปัจจุบันคือวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยถูกโจมตีทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงที่สุด แผ่นดินไทยประสบความคับขัน ชีวิตของคนไทยถูกบีบคั้นทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ความล่มสลายคืบคลานเข้าสู่ครัวเรือนอย่างน่าหวาดวิตก จิตใจของประชาชนขาดที่พึ่ง ไฟที่ลุกท่วมหัวใจของชาวไทย เริ่มแพร่ขยายลุกลามออกจากหัวอก เป็นไฟลุกท่วมแผ่นดินไทยในไม่ช้า หากไม่ตัดไฟเสียแต่ต้นลม จักต้องถึงความพินาศโดยเร็วพลันเป็นแน่ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในงานบุญประทายข้าวเปลือก อันเป็นงานบุญประเพณีปฏิบัติของชาวอีสาน ด้วยความเมตตาต่อสัตวโลกอันหาประมาณมิได้ หลวงตา ได้ถือโอกาสเปิดตัวประกาศท่ามกลางพุทธศาสนิกชนผู้เลื่อมใสกว่า สามหมื่น คนว่า
เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลาย ก็ออกมาในเวลานั้นด้วยความสะเทือนใจมากเพราะความรักชาติความรักพุทธศาสนา ทั้งๆที่คนไทยมีอยู่จำนวนตั้งหกสิบสองล้านคนจะปล่อยให้ชาติทั้งชาติจมศาสนาจมกันไปด้วยกันนี้ยังเป็นไปไม่ได้นึกอยู่ในจิตใจถ้าเรายังไม่ตายเมืองไทยยังจะจมไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาออกเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลายจึงทำให้สมใจทุกอย่างสมบัติเงินทองเข้าของพี่น้องทั้งหลายมาบริจาคมากน้อยนี้ไม่เคยแตะ แม้บาทหนึ่งเราก็ไม่เคยแตะแบ่งสรรปันส่วนมาเป็นสมบัติของตนด้วยความมัวหมองเป็นบาปเป็นกรรมไฟมาเผาหัวใจอย่างนี้ไม่เคยมี
และนี้เอง คือจุดเริ่มต้นของโครงการผ้าป่าช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัว ญาณสมฺปนฺโน วันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระองค์ทรงเป็นบุตรบุญธรรมของหลวงตา ได้เสด็จมาเป็นประธานในวันเปิดโครงการผ้าป่าช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัว ญาณสมฺปนโนอย่างเป็นทางการ ณ สวนแสงธรรม พุทธมณฑลสายสาม กรุงเทพมหานคร และต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ณ สวนแสงธรรม เพื่อทรงนมัสการหลวงตามหาบัว และร่วมบริจาคในโครงการผ้าป่าช่วยชาติ ยังความปลาบปลื้มปีติแก่เหล่าสานุศิษย์และปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้น หลวงตาท่านให้โอวาทในเรื่องนี้ไว้ว่า บรรพบุรุษรักษาชาติ จนกระทั่งเลือดทาแผ่นดินก็เคยมีมาแล้ว เราทั้งหลายควรถือเป็นคติ คน หกสิบสอง ล้านคนต้องช่วยกันรักษาคลังหลวง วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประเทศไทยก็สามารถปลดหนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ล่วงหน้าหนึ่งปี ปลดแอกจากโซ่ตรวนที่เคยรึงรัดมัดผูกนับเป็นเวลาหกปีที่หลวงตาพาดำเนิน ด้วยความอุตสาหะพยายาม ฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการสุดที่จะพรรณนา แต่แล้วโดยที่สุด มหาบุรุษนักรบธรรม ได้เชิดธงชัยขึ้นสู่ยอดแห่งพระเจดีย์ทอง ประกาศก้องอริยสัจธรรม วันนี้จึงเป็นวันแห่งชัยชนะของปวงชนชาวไทย ที่ไม่มีวันกลับเป็นแพ้ได้ เพราะทุกย่างก้าวที่เดินได้ดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาอย่างแท้จริง ณ บัดนี้ ทองคำแท่งน้ำหนักสิบตัน เงินสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ อันเป็นสื่อแทนใจจากพระหลวงตา ตั้งเด่นตระหง่านตรงหน้า เป็นที่ประจักษ์ตาประจักษ์ใจแล้ว เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อนุโมทนาลั่นโลกธาตุแล้ว คำพูดของหลวงตาตั้งแต่เบื้องต้นจนสุดท้าย เป็นหนึ่งไม่มีสอง เที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเหมือนเมื่อราตรีสิ้นไป พระอาทิตย์ขึ้นแน่ฉะนั้น นี่คือชีวิตพระอรหันต์ ซึ่งยังทรงธาตุขันธ์ให้เราชาวไทย ได้กราบไหว้บูชาและชื่นชมบารมี บาทวิถีที่ท่านก้าวย่างผ่านไป นำความสงบสุขและแสงสว่างมาให้แก่สัตวโลกทั้งปวง ผลงาน หลักธรรม คำสอน และเมตตาธรรม ขององค์พระหลวงตามหาบัวญาณสมฺปนฺโน จะถูกจดจำจารึกเป็นตำนาน กล่าวขานกันไปชั่วลูกชั่วหลาน ไม่มีวันลืมเลือน